พี่ก้าวรู้ไหมว่าครูอาจารย์ที่เราชื่นชอบเนี่ยก็มีผลต่อการเรียนของเราเหมือนกันนะ
ครับ ใช่แล้ว
ใช่ว่าเราจะเรียนได้มากน้อยแค่ไหนยังไงได้รับความรู้เยอะหรือเปล่าค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะหากว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเปิดโลกใบใหม่
อืม
อยากจะเรียนกับครูคนใหม่ที่ ก็เขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะคะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเก่งวิบูลย์ธัญวันนี้จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งอาจารย์เนี่ยมาจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราวนเวียนอยู่กับเรื่องของคณิตกันทั้งรายการเลยนะ
ถูกต้อง
เมื่อช่วง Open House on Air เนี่ยก็ไปดูเกี่ยวกับการเป็นครูคณิตมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาเจอคุณครูอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นคุณครูที่เป็นต้นแบบของการสอนคณิตศาสตร์ที่ดีอีกหนึ่งท่านด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากน้องๆ นะคะ อยากจะเปลี่ยนประสบการณ์มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบพวกเรานะคะ ก็สามารถสมัครกันมาได้ค่ะทางแฟนเพจ Facebook พิมพ์มาเลยเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยค่ะและน้องๆ ก็ส่งข้อความมาบอกพี่ๆ
อืม
นะคะ ว่าหนูชื่ออะไร อยากจะเรียนวิชาอะไรแล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับด้วยค่ะ
ใช่ครับ นอกจากว่าจะได้ความรู้แล้วนะครับยังอิ่มท้องด้วย
เอ๊ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอาหารอร่อยๆรอน้องๆอยู่นะครับ
จริงเหรอเนี่ย
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันหรอก แต่ว่าตอนนี้ท่านอาจารย์รออยู่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ
เรา
กับช่วงห้องเรียนออนแอ
ไปกันเลยครับ
ร์
อร่อยจริงนะ
จริงๆ ได้เสื้อฟรีเลย
ข้าวผัดปลาทูอร่อยข้าวผัดปลาทู
สวัสดีนักเรียนทางบ้านทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงห้องเรียน ออนเอร์ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ทันจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จะมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความแปรปรวนของตัวอย่างกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับความแปรปรวนตัวอย่างนะครับต้องใช้เวลาสองตอนนะครับวันนี้ผมจะ พูดให้นักเรียนเห็นถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมสูตรของความแปรปรวนของตัวอย่างนั้น นะครับมันต้องหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับถ้านักเรียนทางบ้านยัง พอจะจำสูตรได้นะครับสมมุติว่านักเรียนลองดูสถานการณ์นี้นะครับก็คือปกติแล้วในวิชาสถิติแล้วเนี่ย นะครับการที่นักเรียนจะเอาข้อมูลของประชากรทั้งหมดมานะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าประชากรนะครับก็มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับประชากร สมมุติว่าข้อมูลของประชากรนะครับมี n ใหญ่นะครับมี n ใหญ่ข้อมูลนะครับ สิ่งที่ นักสถิติทำได้ก็คือเขาต้อง เลือกข้อมูลตัวอย่างออกมานะครับเพื่อจะ แทน ข้อมูลจากประชากรทั้งหมดนะครับ สมมุติในกรณีนี้ก็คือสุ่มตัวอย่างนะครับสุ่มตัวอย่าง สุ่มตัวอย่าง นะครับมา n ตัว ทีนี้ประชากรนะครับข้อมูลประชากรส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า x นะครับตัวอย่างสมมุติผมแทนด้วย y แล้วกันนะครับประชากร นะครับที่เป็น x นะครับค่าเฉลี่ยของประชากรนะครับก็คือค่าเฉลี่ยที่เราใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นมิวนะครับมิวนี่คือค่าเฉลี่ย นะครับค่าเฉลี่ย นะครับแล้วก็ ความแปรปรวนนะครับก็จะใช้เป็น ซิกมากำลังสองนะครับอันนี้ก็คือความแปรปรวน อันนี้คือสัญลักษณ์มาตรฐานเลยนะครับสำหรับ ประชากรนะครับทีนี้พอนักเรียนสุ่มตัวอย่างมา n ตัวนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ n ตัวนี้ก็อาจจะเป็น วาย หนึ่ง วาย สอง ถึง yn นะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเป็น y bar นะครับแล้วก็ วิธีการหานะครับหาความแปรปรวนของตัวอย่าง นะครับสูตรที่ในหนังสือเขาใช้นะครับก็คืออะไรครับท่านเรียนจำกันได้ก็คือ summation นะครับ ของ yj ลบ y bar นะครับ j เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็ทั้งหมดหารด้วย n ลบหนึ่งนั่นเองสูตรที่เรียนเห็นนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า ทำไมนะครับมันถึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับเนื่องจาก วิธีการคำนวณค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ยาวนะครับวันนี้ก็อาจจะ อธิบายได้ไม่หมดนะครับต้องมาต่อคราวหน้านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ <coughs> สิ่งที่ เราต้องใช้สูตรความแปรปรวนนะครับเป็นหารด้วย n ลบหนึ่งแทนที่จะเป็น n นะครับเหตุผลมันคืออย่างนี้นะครับ ถ้านักเรียนสุ่มตัวอย่างนะครับสุ่มตัวอย่าง n ตัวอย่าง n เล็กตัวจากข้อมูล n ใหญ่ตัวนะครับจำนวนวิธีในการ เลือกตัวอย่างมาได้นะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ n c n นะครับ n ใหญ่เลือก n เล็กวิธี นะครับในการสุ่มตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูล นะ <coughs> ครับที่นักเรียนสุ่มมา สมมุติมีร้อยประชากรมีข้อมูลพันตัวนะครับนักเรียนสุ่มหยิบมาหนึ่งร้อยตัวนะครับ วิธีการสุ่มมาก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพัน เลือกหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งพัน เลือกหนึ่งร้อยวิธีนะครับซึ่งก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับในบรรดาแต่ละตัวอย่างนะครับนักเรียนก็มีตัวอย่างออกมานะซึ่งมี n ใหญ่เลือก n วิธีนะครับมันก็มีตัวอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้านักเรียนเอาแต่ละตัวอย่างมาหา สูตรความแปรปรวนโดยใช้สูตรนี้ นะครับที่หารด้วย n ลบหนึ่งนะครับสิ่งที่ได้นะครับสมมุติว่าตัวอย่างแต่ละตัวอย่างที่เรียนได้มานะครับ ก็หาสูตรความแปรปรวนนะครับ เอส หนึ่ง กำลังสองนะครับ เอส สองกำลังสองอันนี้เป็นความแปรปรวนของข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ n ใหญ่เลือก n เล็กนะครับมีข้อมูลอยู่ n ใหญ่เลือก n เล็กตัวอย่างมีตัวอย่างอยู่ n ใหญ่เลือก n เล็กนะครับนักเรียนก็คำนวณความแปรปรวนของแต่ละตัวอย่างโดยใช้สูตรที่หารด้วย n ลบหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนเอาข้อมูลเหล่านี้ นะครับมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะครับก็คือหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือหาเอา เอส หนึ่งกำลังสองบวก เอส สองกำลังสองนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับบวกกับ s ของ n เลือก n เล็กกำลังสองนะครับแล้วทั้งหมดจำนวนตัวข้อมูลก็มี n ใหญ่เลือก n เล็ก นะครับอันนี้คือความค่าเฉลี่ย ของความแปรปรวนของตัวอย่างทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ได้ออกมานะครับมันควรที่จะประมาณถูกไหมครับมันควรที่จะประมาณความแปรปรวนของประชากร นะครับ n ใหญ่ส่วนด้วย n ลบหนึ่งนะครับคูณกับความแปรปรวนของประชากรที่แท้จริงนะครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าโอ้โหสูตรมันค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับก็คือ n เล็กมันหายไปมันเหลือแต่ n ใหญ่นะยิ่งประชากรมีขนาดใหญ่มากๆ n ใหญ่ส่วน n ลบ n ใหญ่ลบหนึ่งค่ามันใกล้หนึ่งถูกไหมครับเพราะจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยของมันนะครับก็ใกล้เคียงกับความแปรปรวนของประชากรจริงๆพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเกิดสูตรนะครับสูตรแทนที่นักเรียนจะหารด้วย n ลบหนึ่งนักเรียนไปหารด้วย n เหมือนความแปรปรวนทั่วไปนะครับสูตรที่ได้แล้วนักเรียนเอาหาค่าเฉลี่ยออกมานะมันก็จะติด n เล็กอยู่นะครับซึ่งไม่สวยนะครับซึ่ง สิ่งที่สวยก็คือนะครับถ้านักเรียนใช้สูตรความแปรปรวนตัวอย่างและหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับสูตรที่ได้ตัวนี้มันจะได้ออกมาเลยนะครับอย่างสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับ ว่า สูตรความแปรปรวนของตัวอย่างนั้น make sense นะครับ make sense ที่จะหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับเพราะว่าค่าที่ได้ออกมาค่าเฉลี่ยของความแปรปรวนของตัวอย่างทั้งหมดนะครับมันจะมีค่าใกล้เคียงกับความแปรปรวนของประชากรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งเป้าหมายนะครับที่เราจะพิสูจน์ซึ่งพิสูจน์ตัวนี้ไม่ง่ายนะครับต้องใช้พิชคณิตพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้ไม่น่าจะพิสูจน์หมดนะครับเดี๋ยวต้องต่อตอนหน้านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับลองมาดูคร่าวๆนะครับว่า เราจะทำอย่างไรนะครับก็ ผมพิจารณาข้อมูลเฉพาะตัวหนึ่งก่อนนะครับสมมติว่าพิจารณาข้อมูล ตัวอย่างนะครับพิจารณา เดี๋ยวผมจะหาค่าตัวนี้มาก่อนนะครับหารด้วย n ลบหนึ่งแต่ว่าผมยังไม่หาร n ลบหนึ่งแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามคำนวณว่าตัวนี้มันเขียนในรูปอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือ เราจะพยายามเขียน ให้มันกลับไปสู่ในรูปของค่าเฉลี่ยของประชากร นะครับกับความแปรปรวนของประชากรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือผมจะ ใช้เทคนิคนะครับ ลบเข้าบวกออกลบออกบวกเข้านะครับ j เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็ yj นะครับผมลบมิว ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรนะครับลบมิวแล้วก็ต้องบวกมิวเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็บวกกับ y bar นะครับลบกับ y bar นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมแทรก ค่าเฉลี่ยของ ประชากรเข้าไป นะครับแล้วผมก็ใช้พิชคณิตนะครับใส่วงเล็บใส่วงเล็บนะครับแล้วก็ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับถ้านักเรียนทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับสิ่งที่ได้ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น summation j เท่ากับหนึ่งนะครับถึง n ตัวแรกยกกำลังสองนะครับ เป็น yj ลบมิว ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับบวกกับ sum sum j เท่ากับหนึ่ง ถึง n นะครับสองหน้าหลังก็กลายเป็นสอง yj นะครับลบ mu คูณกับ mu ลบกับ y bar นะครับแล้วก็บวกเหลืออีกหนึ่งเทอม นะครับหลังกำลังสองก็เป็น summation j เท่ากับหนึ่งนะครับถึง n ของ mu นะครับลบกับ y bar ทั้งหมดกำลังสอง นะครับทางบ้านทันนะครับอันนี้พีชคณิตค่อนข้าง รุงรังหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาคำนวณแต่ละตัวดู นะครับว่าแต่ละตัวมันจะเป็นเท่าไหร่ นะครับก็ตัวแรกก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับมิวเป็นค่าคงตัวนะครับ y y bar เป็นค่าคงตัวยกกำลังสองเป็นค่าคงตัวนะครับเพราะฉะนั้น sum j เท่ากับหนึ่งถึง n ก็จะกลายเป็น n คูณกับมิวลบ y bar กำลังสอง นะครับทีนี้ ตัวที่เราจะมาคำนวณแยกนะครับ ก็คือก้อนนี้นะครับก้อน เทอมตรงกลางนะครับเทอมตรงกลางจะได้เท่าไหร่นะครับ เทอมตรงกลางนี้ นะครับ <coughs> ถ้าผมแยกคำนวณออกมานะ สิ่งที่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นค่าคงตัวมิวลบ y bar เป็นค่าคงตัวผมก็ดึง มิวนะครับลบ y bar ออกมา ข้างนอกเครื่องหมาย summation ได้นะครับแล้วก็เป็นสอง นะครับ จากนั้น มันก็จะเหลือ summation นะครับของ yj ลบกับ mu นะครับ j เท่ากันหนึ่งถึง n ถูกไหมครับ ครับทางบ้านทันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราเราได้ตอนนี้สองมิวลบ y bar ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราลอง ทำให้เป็นรูปอย่างง่ายนะครับ ตัวนี้ summation j เท่ากับหนึ่งถึง n ก็แจก sum เข้าไปใน yj มันก็กลายเป็น y หนึ่งบวก y สองบวก y สามถึงบวก yn นะครับซึ่งมันก็คือ n คูณกับ y bar นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นตัวนี้กลายเป็นสองคูณกับมิวลบ y bar คูณกับวงเล็บเปิด sum แรกที่แจกเข้าไปกลายเป็น n คูณกับ y bar sum ที่สองแจกเข้าไปในมิวมิวเป็นค่าคงตัวนะครับก็กลายเป็นลบกับ n คูณกับมิว นะครับตัวนี้ดึง n ออกมาได้ ก็กลายเป็น สอง n นะครับคูณกับมิว ลบ y bar นะครับแล้วก็คูณกับ y bar ลบมิวนะครับแต่ว่าสองตัวมันเป็น ติดลบซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเอาลบคูณก็กลายเป็นลบ สอง n คูณกับ <coughs> มิวลบ y bar เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือก้อนกลางที่ผมได้ออกมานะตรงกลางก็กลายเป็น ลบ สอง n คูณกับมิวลบ y bar นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตัวกลางได้ลบสองมิวลบ สอง n คูณกับมิวลบ y bar นะครับกำลังสองด้วยนะครับขออภัยนะครับมียกกำลังสองด้วย นะครับซึ่ง นะครับซึ่ง ถ้าเรียนดูดีๆนะครับเทอมนี้ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปแล้วเทอมที่สามนะครับเทอมที่สามมันคืออันนี้คือค่าคงตัวมัน sum กัน n ตัวนะครับก็กลายเป็น n คูณกับ mu ลบ y bar นะครับเพราะฉะนั้นมี n คูณกับ mu ลบ y bar กำลังสองอันนี้ลบ สอง n ก็จะกลายเป็นลบ n นะครับคูณกับ mu ลบ y bar กำลังสองนะเพราะฉะนั้นไอ้เทอม summation ก้อนนี้นะครับผมก็สามารถ ลดรูปนะครับอยู่ในรูปของ summation ของ yj นะครับลบ mu กำลังสองนะครับ j เท่ากันหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็ลบกับนะครับลบกับ n นะครับคูณกับ mu ลบ y bar ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง นะครับทางบ้านทันนะครับเพราะฉะนั้นผมเขียนสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้มันค่อนข้าง ยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับก็คือ summation นะครับของ yj ลบ กับ y bar นะครับ <coughs> ยกกำลังสองนะครับ j เท่ากันหนึ่งถึง n อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการคำนวณ ความแปรปรวนของตัวอย่างนะครับผมยังไม่ได้หาร n ลบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่ได้ที่เราทำมามันก็กลายเป็น summation ของ j เท่ากันหนึ่ง นะครับถึง n นะครับของ yj ลบ mu กำลังสอง นะครับแล้วก็ ลบกับ n คูณกับ mu ลบ y bar ทั้งหมดกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ สมการที่เราได้ นะครับสมการที่เราได้ออกมานะครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะใช้ต่อนะครับ ทีนี้นักเรียนลองตีความนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำเดี๋ยวเราต้องหารด้วย n ลบหนึ่งถูกไหมครับเราต้องหารด้วย n ลบหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยว yj เนี่ยมันเป็นตัวที่เลือกมาจากประชากรนะครับเพราะฉะนั้นมันเลือกมาเนี่ยโอ้โหมันมีได้หลายแบบเลยนะครับ n ใหญ่เลือก n เล็กนะครับที่กลุ่มเป็นก้อนมาเพราะฉะนั้นมันดีในแง่ไหนมันดีในแง่ที่ว่าโอเคละเดี๋ยวเราจะเอาค่าพวกนี้ที่หารด้วย n ลบหนึ่งเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับแต่ละตัวเนี่ยเราเขียนมันอยู่ในเทอมนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาร n ลบหนึ่งเอามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั้งหมดของความแปรปของ ความแปรปรวนที่ได้มาจากตัวอย่างทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เพียงพอที่ผมจะหาความแปรปรวนของของก้อนนี้นะครับหาค่าเฉลี่ยของก้อนนี้แล้วก็ค่าเฉลี่ยของก้อนนี้นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าค่าเฉลี่ยก้อนนี้ได้เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยก้อนนี้ได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเอามารวมกันนะครับค่าเฉลี่ยของความแปรปรวนของตัวอย่างจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับสำคัญนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้ในคราวหน้านะครับก็สรุปอีกทีนะครับเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายของเราก็คือ เราจะพยายาม make sense นะครับว่าสูตรความแปรปรวนตัวอย่างทำไมต้องหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับที่มันต้องทำก็คือค่าเฉลี่ยของความแปรปรวนตัวอย่างถ้าทำอย่างนี้มันจะ เข้าใกล้ความแปรปรวนของประชากรจริงๆนะครับโอเคนะครับเวลาของรายการหมดลงแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามา ทำตัวนี้กันต่อนะครับในความแปรปรวนของตัวอย่างครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ได้เวลาของครูเคนอสแห่งสาธิตจุฬามาติววิชาสังคมศึกษาติวสนุกคลุกวงในอย่าลืมกลับมาเจอกันนะครับส่วนช่วงหน้าไขคำถามขานคำตอบใกล้แอดมิชชั่นแล้วน้องๆสายอาชีวะเกิดอยากฟิตเข้ามหาวิทยาลัยแต่เจอข้อสงสัยมากมายพี่นัทจัดการให้ทีนะครับ